สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Ebiz Insight กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราเป็นรายการ Business Talk แนวใหม่เพื่อตอบโจทย์ผู้ประกอบการและนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมปิยเกียรติบุญเรืองครับ และผู้ดำเนินรายการอีกหนึ่งท่านทางด้านนี้นะครับ คุณรัชพลเหล่าวานิชครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อืม อ่ะวันนี้ก็จะคุยกันว่าด้วยเรื่องรถยนต์
ครับ ถือเป็น
รถคันแรกเนี่ยนะฮะ
ข่าวดีนะสำหรับ
ข่าวดีของหลายๆคนที่อยากเป็นเจ้าของรถคันแรกนะฮะ
ใครหลายคน ครับ รวมถึงข่าวดีของค่ายรถยนต์ต่างๆด้วย
อืมอืม
<laughs> ในการ ปั๊มเงินนะฮะในช่วงปีนี้นะแต่ว่าปีหน้านี้ยังไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวดีหรือเปล่า
อืม อืม เออเนอะเพราะมันจองปีนี้แต่ไปรับรถเอาปีหน้าก็เหมือนกับแบบออเดอร์ปีหน้ามันจะยังมีอยู่หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
เนาะเพราะคนก็คงไม่ซื้อมั้งเพราะซื้อปีนี้แล้วอืม
นะ ใช่นะครับก็สืบเนื่องมาจากการประกาศของ คณะรัฐมนตรีนะครับที่สัญจรไปจังหวัดสุรินทร์แล้วก็บอกว่าเห็นชอบในการขยายเวลารับส่งมอบรถยนต์และก็เอกสารหลักฐานของราชการออกไปนะครับก็คือต้องทำการจองซื้อภายในวันที่
อืม
31 ธันวาคมปีนี้นะครับแต่ว่ายื่นคำขอใช้สิทธิ์และก็เอกสารประกอบการใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะภายใน
อืม
90 วันหลังจากวันรับมอบรถยนต์
อืม
ซึ่งพูดแค่นี้ ไม่ได้บอกว่ารับมอบรถยนต์เนี่ย
แล้วรับมอบรถยนต์เมื่อไหร่
เมื่อไหร่อย่างไร
แต่นี้มันขึ้นอยู่กับใครอ่ะไอ้รับมอบรถยนต์เนี่ย
นะครับ ก็อาจจะต้องขึ้นอยู่กับทาง
ค่ายรถเป็นผู้กำหนด
ค่ายรถพอได้รถมาปุ๊บไอ้
แล้วเราก็ไปยื่นขอใช้สิทธิ์ภายใน90วัน
ใช่ครับ
อ่ะ อันนี้โดยความเข้าใจถูกไหมว่าค่ายรถเช่นคุณไปจอง31ธันวา
ความเข้าใจของเรา ครับ
คิวคุณที่500อ่ะคุณก็เมื่อไหร่ที่โรงงานเขาพร้อมจะส่งมอบตามคิวคุณเขาก็แจ้งคุณมาคุณก็ไปรับ
ครับ ครับ เราก็ไปรับ
อันนั้นคือเข้าใจตามค่ายรถเรียกให้ไปรับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากเอาอ่ะ
โอ้
คุณบอกว่าเฮ้ยผมยังไม่อยากรับรถตอนเนี้ย ผมต้องสละสิทธิ์หรือเปล่าหรือว่าไง
อืม
ผมไม่พร้อมจะรับรถตอนนี้สมมติติ้งต่าง
ครับ เกิดมีปัญหาฉุกเฉินเรื่องการเงินขึ้นมา
เขาใช้คำว่าเลื่อนได้นี่เลื่อนรับมอบเลื่อนรับมอบไม่มีกำหนดเลื่อนไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ครับ อืม
งงเหมือนกันนะเพราะมัน
ครับ
ผู้ซื้อผู้ขายอ่ะ
อ่า
เอาใครเป็นตัวตั้งผู้ขายเป็นตัวตั้งใช่ไหมหรือยังไง
ครับ อืม นะ ก็นะฮะก็ในประกาศของคณะรัฐมนตรีนี่ก็มีประเด็นที่เปลี่ยนแปลงอยู่2ประเด็นด้วยกันก็คือเรื่องของระยะเวลาในการรับมอบที่ไม่กำหนดเนี่ยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าการขอคืนเงินนะครับตอนนั้นบอกว่าใช้ไปก่อนสัก
อืม อืม อืม
4-5 ปีเนี่ยคืนเอาปีสุดท้าย
อืม
ตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะคืนเลย
อ๋อเขาไม่ได้คืนเลยเหรอ
ภายในระยะเวลา เขาบอกว่าจะเดี๋ยวตอนนี้ฮะตอนนี้จะคืนเลยภายใน90วันพอยื่นเสร็จปุ๊บทำเรื่องคืนมาเลย
อืม อืม อ๋อฮะ
จะได้เงินเป็นก้อนมา
อืม
เนี่ยนะฮะก็มี2เรื่อง2 ประเด็นด้วยกันนะครับ
อืม ก็ อานิสงส์ก็ได้กับค่ายรถแน่ๆละโดยเฉพาะค่ายรถที่มีสายการผลิตเตรียมที่จะออกภายในสิ้นปีนี้แจ็คพอตเลย
ครับ ครับ อืม
นะเพราะว่าก็สบายละขายได้แน่ๆนะจะไปรับมอบรถเอาเมื่อไหร่ว่ากันอีกที
ครับ ครับ
นะฮะส่วน พวกงานรถยนต์ปลายปีนี่ก็แจ็คพอตเหมือนกันนะเพราะรับรองว่าค่ายรถต้องเอาสินค้าไปถล่มกันในงานอุตลุดไปหมด
อืม ครับนะฮะวันนี้เราก็เลยต้องเชิญทางผู้ที่เกี่ยวข้องอยู่ในแวดวงการรถยนต์เนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเขาเรียกอะไรข้อเสียเปรียบได้เปรียบถ้าไปเจอเชิญค่ายรถเดี๋ยวมีเรื่องค่าย
อืม ครับ
เราเลยเอาคนกลางที่จัดงานรถยนต์
ครับ
มานะ
นะครับแล้วก็เราจะมีบรรณาธิการบริหารจากบริษัทออโต้คาร์แมกกาซีนคุณพัฒนเดชอาสาสรรพกิจซึ่งผมสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อวานนี้
อืม ครับ
นะครับก็จะเอา บันทึกภาพเทปบันทึกภาพเนี่ยนะฮะออกมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับหลังจากนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อืม ครับ